สัมมาทิฏฐิ
ขอเชิญร่วมบุญบำเพ็ญเจริญภาวนาวิสาขบูชา มหากุศลวันสำคัญของโลก 7 วัน 7 คืน โดยท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีวิ หลวงพ่อจิ๋ว ณ วัดป่าศิริโพธิ์คำ ม่อนกระทิง ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วันเข้าวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม 2565 เวลา 19 นาฬิกา วันออกวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2565 เวลา 6 นาฬิกา วันวิสาขบูชา ร่วมกุศลตักบาตรถวายมหาสังฆทาน สร้างกุศลผลบุญใหญ่กับท่านเจ้าคุณพระโพธินันทมุนีวิ หลวงพ่อจิ๋วในการปฏิบัติธรรมเร่งความเพียรอย่างอุกฤษ การปฏิบัติธรรมครั้งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พร้อมน้อมถวายกุศลนี้เพื่อการก่อสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ให้เสร็จสมบูรณ์ทุกประการด้วยเทอญ สามารถร่วมบุญศรัทธาได้ที่โทร 099-516-6616 คุณปุ้ย โทร 061-919-5989 คุณม่อน ID Line 061-919-5989 ธนาคารธกส.เลขที่บัญชี 020-197-724-530 ชื่อบัญชี มรดกแห่งธรรม ณ ดินแดนหิมพานต์ วัดป่าสิริโพธิ์คำ ม่อนกระทิง ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ